ทำไมบ้านกลายเป็นแบบนี้ นี่ใครเป็นคนทำกัน ฉันจะฆ่ามัน คุณได้ทำผิดกฎของพวกเขา พวกเขาเลยมาพังบ้านของคุณ มันมีอะไรแปลกตรงไหน ยิ่งกว่านั้น ที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านของคุณแล้ว แกเป็นใคร ใครอนุญาตให้แกเข้ามา อย่าไปพูดกับคุณเย่อย่างนั้นสิ เขาเป็นผู้มีพระคุณของเธอนะ ถ้าไม่ใช่เขาที่ออกเงินให้ เธอก็คงโดนฉีกเป็น8 ชิ้น แล้วโยนลงทะเลให้ปลากินไปแล้ว หมายความว่าไง นี่แม่ขายบ้านให้เขาเหรอ ค่าของบ้านเก่าๆอย่างนี้ อย่าว่าแต่500,000 หยวนเลย แค่50,000 หยวนก็ยังไม่คุ้มที่จะซื้อ ฉันจะยอมขาดทุนขนาดนั้นได้ยังไง ที่ฉันซื้อไป ก็คือแม่ของนาย อะไรนะ อย่าล้อเล่นนะ แม่ฉันก็อายุ50 กว่าแล้วนะ ซื้อเข้าไปทำอะไร ทุกคนก็มีคุณค่าของตัวเอง ใช้ให้ถูกทางก็สร้างผลกำไรได้ ถึงแม่ของเธอจะไม่สวยสดใหม่แล้ว แต่กลับเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับฉัน หญิงแก่น่าสงสารอย่างนี้ ใครจะไปคิดว่าในตะกร้าขายผลไม้ของเขา จะมียาเสพติดอยู่กันล่ะ แกจะเอาแม่ฉันไปทำอะไร จากนี้ไป ที่นี่เป็นที่ปลูกและผลิตยาเสพติดของฉัน และเขาจะเป็นคนรับผิดชอบในการลักลอบขนยาให้ฉัน เพื่อความเป็นมืออาชีพ เขาก็จำเป็นต้องตัดความสัมพันธ์กับญาติมิตรกับคนอื่นอย่างเด็ดขาด กับลูกชายก็เหมือนกัน ดังนั้น นายก็มาที่นี่ไม่ได้อีก และไม่สามารถเจอเขาได้อีกต่อไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ อย่ามาเพ้อเจ้อนะ แม่ บอกผมสิ ว่าเขาโกหก แม่จะไปทำเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกัน ถ้าฉันไม่ทำแล้ว จะช่วยเธอได้ยังไง การที่เป็นแม่ลูกกัน ฉันก็ต้องทำตามพันธะสุดท้ายของฉันที่มีต่อเธอแล้ว ตอนนี้ ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว จากนี้ไป จะให้เงินเธอไม่ได้อีกแล้ว แม้แต่ตัวฉันเอง ฉันก็ไม่สนใจแล้ว ไม่ ก็อย่างที่คุณเย่พูด ตั้งแต่นี้ไป เธอไม่ใช่ลูกของฉันอีกแล้ว ฉันก็ไม่ใช่แม่ของเธออีกต่อไป เธอก็ไปอยู่ตามทางของเธอซะเถอะ ไม่ แม่ฉันเป็นคนที่ซื่อมาก ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น เขาเลยทำได้ แต่ทำเรื่องเร็วๆให้แก ปล่อยเธอไปซะ แล้วเอาฉันไปแทน ฉันชินเส้นทาง ฉันรับประกันความปลอดภัยในการขนยาได้ นายน่ะเหรอ ส่องกระจกดูตัวเองก่อนสิ คนตาบอดยังดมกลิ่นดูได้ รู้ว่านายขายยา แล้วฉันจะให้นายมาขนยาเพื่อสร้างปัญหาให้กับตัวเองทำไมกัน ฉันไม่เสียเวลาอยู่ที่นี่ละ พนักงานขนยาคนใหม่ พวกเราไปกันเถอะ หยุดนะ ฉันไม่ยอมให้แกมาทำอะไรแม่ฉันหรอก ไม่ เป็นไรหรือเปล่า แม่ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมมันชั่ว ผมมันไม่กตัญญู ผมติดยาจนทำลายชีวิตของแม่ ผมรู้สึกเสียใจมากจริงๆ เธอรู้สึกผิดแล้วจริงๆเหรอ ถ้าพระเจ้าให้โอกาสผมอีกสักครั้ง ผมจะเลิกยุ่งกับยาเสพติด และดูแลแม่ให้ดี นี่มันฉากน่าประทับใจอะไรเนี่ย ในเมื่อเป็นอย่างนี้ ฉันให้โอกาสนายสักครั้งละกัน ใช้ชีวิตของนาย แลกกับอิสระของแม่ นายคิดว่าดีไหม ยอมปล่อยแม่ฉันแล้วจริงๆหรอ ฉันพูดไม่คืนคำ ก็ได้ เอาสิ รักษาคำพูดของนายด้วย ไม่งั้น ถึงฉันเป็นผีแล้ว ก็ไม่ปล่อยนายไว้แน่ ยกขึ้น ดูดวิญญาณ อ้า เปิดตา ฉันยังไม่ตายเหรอ เกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็รู้สึกว่าร่างกายกลับมามีพลัง นี่ฉันไม่ได้รู้สึกสบายขนาดนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย เหมือนกับได้ชาร์จพลังมาเลย นั่นก็เพราะว่า ฉันได้ถอนเอาสารเสพติดในร่างกายของนายออกแล้ว อาการติดยาของนายก็เลยหายไปด้วย นายมีพลังวิเศษเหรอ ตอนนี้ร่างกายของนายกลับไปสู่สภาพก่อนติดยาแล้ว ฉันใช้วิธีนั้น นายไม่จำเป็นต้องรู้หรอก ไม่ รีบขอบคุณคุณเย่เร็ว เขาเป็นผู้มีพระคุณของเรานะ ผู้มีพระคุณเหรอ ไม่ใช่ว่าเขาซื้อแม่ไปเป็นคนขนยาเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคุณย่าเป็นคนดีมาก จะไปทำร้ายคนอื่นเพื่อช่วยลูกตัวเองได้ยังไง จำได้ไหมลูก นี่คือคุณฉิงเกอร์ที่แม่เคยบอกลูกไว้ นี่คือสามีของเขา พวกเขาเป็นคนดีมากเลย วันนี้พวกเขามาเยี่ยมแม่ และรู้เรื่องราวของลูก คุณเย่กับเมียก็เลยแสดงละครเพื่อดัดนิสัยของลูกน่ะขอบคุณครับคุณเย่ ขอบคุณครับคุณเฉา โชคดีมากเลย ที่พวกคุณได้ให้โอกาสผม ได้รู้ถึงความผิดที่ตัวเองเคยทำลงไป คนที่ติดยาจะต้องพึ่งพิงทางจิตใจ มากกว่าร่างกาย การถอนยาออกไป มันก็เป็นแค่ขั้นแรก หลังจากนี้ก็อยู่ที่คุณแล้ว ว่าจะควบคุมตัวเองได้ไหมคุณเย่อย่าห่วงเลยครับ ผมตายไปแล้วครั้งหนึ่ง ไม่มีทางจะกลับไปเหยียบกับดักซ้ำเดิมอีกแล้ว ผมจะขยันทำงานหาเงิน ใช้ชีวิตเป็นคนดี และจะรีบนำเงิน500,000 หยวนไปคืน คุณให้เร็วที่สุดครับ แม่ จากนี้ไป ผมจะกลับตัวเป็นคนดี จะไม่ทำให้แม่เสียใจและทุกข์ทรมานอีกแล้วในที่สุด ลูกฉันก็กลับมาแล้ว ไม้คนเดิมกลับมาแล้ว ดีจังเลย ลูกชายคุณย่าไคลี่กลับมาแล้ว พี่ไม้คุณย่าไคลี่บอกว่า พี่ชายถูกปีศาจจับตัวไปค่ะ คุณย่าเลยร้องไห้เสียใจมาก ตอนนี้พี่ชายกลับมาแล้ว ก็อย่าจากคุณย่าไปไหนนะคะ มาสัญญากับหนูสิคะซาบซึ้งใจ สัญญาครั้งนี้100 ปีไม่เปลี่ยนแปลง นางฟ้าตัวน้อยของฉัน การได้รู้จักพวกคุณ เป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของฉันเลย เมื่อกี้ ฉันเหงื่อออกท่วมเลย ถ้ามันจะเสียความเป็นมนุษย์ไปจริงๆ และไม่ยอมจะเอาชีวิตของตัวเองไปแลกกับอิสระของคุณย่าไคลี่ขึ้นมาล่ะ นายจะทำยังไง ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะฆ่าเขา ถ้าเขายอมเสียสละแม่ของเขา เพื่อรักษาชีวิตของเขาเอง ก็เป็นหลักฐานให้ฉันเห็นว่า เขาเป็นไอ้ชั่วที่กลับสันดานไม่ได้แล้วจริงๆ คนประเภทนั้น อยู่ไปก็มีแต่จะทำให้แม่ของเขาเศร้าโศกถูกทำร้ายอยู่นับไม่ถ้วน ถ้าจะต้องเจ็บปวดไปอีกนาน ก็สู้ฆ่าเขาให้ตายเพื่อจบปัญหาดีกว่า ถึงจะกลายเป็นคนเลว ฉันก็ไม่ถือสาหรอกนะ แต่ฉันรู้ว่าเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก ทำไมนายถึงมั่นใจขนาดนั้นล่ะ นายไม่เคยเจอเขามาก่อนนี่ นวลนวลบอกฉันนะ นวลนวลเหรอ นวลนวลบอกว่า คุณย่าไคลี่คือคุณยายนางฟ้าของเธอ นางฟ้าใจดีอย่างนั้น จะมีลูกเป็นปีศาจได้ยังไง ถึงแม้เขาจะหลงผิดไปช่วงนึง แต่ขอแค่ชี้ทางให้ เขาก็ต้องกลับมาทางที่ถูกต้องได้แน่ และนี่ก็เป็นหลักฐานว่าการตัดสินใจของฉันถูกต้อง แต่ฉันได้ยินมาว่า คนที่ติดยา จะควบคุมตัวเองให้เลิกยาได้ยากนะ นายคิดว่าจากนี้ ไม้จะไม่กลับไปติดยาแล้วจริงเหรอ เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เมื่อกี้ ตอนที่ดูดเอาสารเสพติดออกมา ฉันก็ฝังตัวอ่อนพิษเข้าไปด้วย มันจะทำให้เขาเจ็บปวด ถ้าเกิดเขาคิดจะกลับไปเสพยาอีก เขาจะเจ็บปวดทรมาน จนคิดได้ว่า ชาตินี้จะไม่กลับไปยุ่งกับยาเสพติดอีกเลย ว้า ที่แท้ก็มีแผนสองแล้วนี่เอง เย่จุน ขอบคุณนะ ที่นายคิดได้รอบคอบแทนคุณย่าไคลี่ขนาดนี้เลย ฉันไม่ใช่คนที่คิดอะไรรอบคอบอย่างนี้หรอก นี่เพราะว่า ฉันได้จากเธอมาเยอะนะ มีน่าล่ะเขาถึงพูดกันว่าการถูกโต๊ะอย่างไม่รู้ตัวมันมีประสิทธิภาพมาก ก่อนหน้านี้ ทำไมไม่รู้สึกมาก่อน ว่าเขาก็ทำอย่างนี้ได้น่ะ เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่ทางกลับนี่ นายจะพาพวกเราไปไหนหรอ สถานที่นวลนวลอยากไปให้ได้มาตลอดไงล่ะ อ้า วู ว้าว อ้า ฮ่าฮ่าฮ่า เหยียนหลิงไม่เป็นไรใช่ไหม ถ้ารู้ว่าเธอกลัวความสูงแต่แรก ก็ไม่ให้เธอขึ้นไปหรอก ฉันไม่ได้กลัว ก็แค่รู้สึกมึนๆ นวลนวล วันนี้ลูกมีความสุขไหม นวลนวลเคยได้ยินแจ็คพูดว่าที่นี่มีอะไรน่าสนุกเยอะแยะเลย นวลนวลอยากจะมาที่นี่มากเลยค่ะ และในที่สุด วันนี้ฝันก็เป็นจริงแล้ว แถมยังมากับคุณพ่อคุณแม่ด้วย นวลนวลดีใจที่สุดเลยล่ะ ฉันเป็นแม่ที่ไม่ดีจริงๆเลย ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ เมื่อก่อน เพราะเรื่องของตระกูลเฉา ฉันเลยไม่กล้าเปิดเผยตัวตนของนวลนวล ฉันไม่เคยกล้าพาเธอไปที่สาธารณะเลย และไม่เคยพาเธอออกมาเล่นด้วย ฉันคิดว่า ในใจเธอ คงรู้สึกอิจฉาเด็กคนอื่นมากแน่ ฉันทำผิดกับลูกมากเกินไปแล้ว ตระกูลเฉาก็จากไปหมดแล้ว จากนี้ไป พวกเราก็ชดเชยให้ลูกไปด้วยกันนะ ฉันจะทำให้นวลนวลเป็นเด็กที่มีความสุขที่สุดในโลกเลย ขอบคุณนะ คุณพ่อ ดูสิ ทางนั้นน่าสนุกจังเลย เหมือนว่าทางนั้นจะมีเล่นเกมอะไรอยู่นะ พวกเราไปดูกันเถอะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้เป็นวันครบรอบของสวนสนุกของเรา เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ เราได้เตรียมตุ๊กตา Limited Edition ไว้จำนวนหนึ่ง เพียงแค่คุณ ทำให้กระดิ่งที่จมูกสีแดงของเจ้าเหมียว นี่ดังก็เอารางวัลกลับบ้านไปได้เลย มีใครอยากลองไหมครับ ว้าว สุดยอดเลย คุณพ่อ หนูอยากได้ตุ๊กตาตัวนั้น ผมก็อยากได้ พ่อ ชนะและเอามาให้ผมหน่อย ได้เลยลูก มันเป็นเรื่องง่ายมากเลย สำหรับแชมป์ยกน้ำหนักอย่างฉันน่ะ ปัง 30 คะแนน 30 คะแนนครับ ขอบคุณที่เข้าร่วมนะครับ นี่เป็นพวงกุญแจให้เป็นรางวัลปลอบใจครับ ไม่นึกเลยว่าจะยากขนาดนี้ เอานี่ <laughs> ผมไม่อยากได้พวงกุญแจ ผมอยากได้ตุ๊กตา พ่อใจร้าย ผมร่วมด้วย ผมขอร้องด้วย 20 คะแนน 15 คะแนน นวลนวล ลูกชอบตุ๊กตาเซตนั้นไหม ชอบค่ะ ชอบมาก แต่เหมือนว่าเกมนี้ มันจะยากมากนะคะ ในโลกนี้ ไม่มีอะไรยากสำหรับพ่อหรอกนะ ขอแค่เป็นสิ่งที่หนูนวลชอบ พ่อก็ชนะ และเอามาให้ลูกเอง จริงเหรอคะ คุณพ่อดีที่สุดเลย สู้ๆนะคะคุณพ่อ หลบไป หลบไป พวกนายจะทำอะไร ทำไมต้องผลักฉันด้วย 1 2 3 ปัง 50 คะแนน 50 คะแนนครับ เอาไหม 80 คะแนนครับ คนพวกนั้นทำอะไรนะ ทำแบบนี้มันโกงนี่ พวกคุณครับ ขอโทษนะครับ พวกคุณทำแบบนี้มันผิดกฎนะครับ กฎบ้าอะไร บอกไว้ตรงไหนว่าเกมนี้ให้เล่นได้ครั้งละคนนะ พวกนายมันไม่มีเหตุผลเลย พวกคุณ เคารพลำดับมาก่อนหลังด้วยสิ ถ้าทำไม่ได้ ก็ช่วยออกไป อย่ามาขวางไม่ให้คนอื่นเล่นสิ พวกนาย ไร้ประโยชน์จริงๆ ออกไปให้หมด ก็แค่เกมเกมเดียว ต้องใช้เวลาขนาดนี้เลยเหรอ ฉันยืนจนเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย ขอโทษครับคุณนาย พวกเราพยายามสุดชีวิตแล้วจริงๆครับ ฮะ คุณแม่ หนูอยากได้ตุ๊กตาเซตนั้น หนูจะเอา หนูจะเอา ได้จ้า ลูกรัก แม่รู้แล้ว แม่จะเอาให้หนูให้ได้นะจ๊ะ ฉันจะซื้อตุ๊กตาทั้งเซตนั่น เสนอราคามาเลย 50,000 หยวนพอไหม ขอโทษด้วยครับคุณผู้หญิง ตุ๊กตาเซตนี้เป็นรางวัลในวันครบรอบของสวนสนุกเรา ไม่ได้มีไว้ขายครับ แค่เล่นเกมนี้ชนะ ก็ได้ตุ๊กตาไปหมดเลยครับ ทำไมปัญหาเยอะขนาดนี้ จะหยิ่งอะไรกันนักหนา แค่เศษผ้าไม่กี่ชิ้นเอง เงิน 50,000 หยวนนี่ ก็ซื้อรถได้หลายคันแล้วนะ ผู้หญิงคนนี้ ไม่มีเหตุผลเลย คิดว่าเงินจะซื้อได้ทุกอย่างจริงๆเหรอเนี่ย ไม่กลัวว่าจะเป็นการสปอยเด็กหรือไงนะ บอดี้การ์ดของฉัน ก็แรงเยอะมาก พวกเขายังชนะไม่ได้เลย คนอื่นก็คงทำไม่ได้หรอก ฉันสงสัยจริงๆ เกมนี้จะเป็นแค่เกมหลอกคนไปงั้นๆน่ะ พวกเราทดลองเกมนี้มาแล้วนะครับ มีคนที่แข็งแกร่งมากๆ ก็ทำได้นะครับ เพราะว่าตุ๊กตาเซตนี้ เป็นรุ่น Limited Edition ก็เลยต้องยากหน่อยนะครับ ไม่คิดงั้นหรอครับ ฉันไม่สนหรอกนะ นายจะขายตุ๊กตาเซตนี้ให้ฉัน หรือจะให้ฉันแจ้งความ ว่าสวนสนุกนายหลอกลวงผู้บริโภค แล้วให้ตำรวจมาแยกชิ้นส่วนมันซะ กบที่อยู่ในบ่อ ก็เห็นท้องฟ้าได้แค่ส่วนเดียว กบที่ว่า นั่นก็คือคุณ นั่นใครพูด ผมเอง คุณหมายความว่ายังไง ดูเหมือนว่า ภาษาของคุณ จะไม่ค่อยดีนะ สำนวนที่ผมพูดไปสองอันเมื่อกี้ หมายความว่าสิ่งที่คุณทำไม่ได้ ก็ไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะทำไม่ได้ การที่คุณปฏิเสธมัน ก็เพียงแค่เป็นการเปิดเผย ความไม่รู้ของคุณเท่านั้นเอง ฉันรู้จักสำนวนนั้นแล้วเลยย่ะ นายอายุเท่าไหร่ ถึงกล้ามาพูดอย่างนี้กับฉันฮะ พูดดีนักนะ งั้นนายก็มาทำให้ฉันดูสิ ถ้านายทำไม่ได้ ก็มาขอโทษฉันต่อหน้าทุกคนด้วย ยกขึ้น ตูม100 คะแนน100 คะแนนครับ ยอดไปเลย เก่งจริงๆ ผู้ชายคนนี้ ดูท่าทางผอมแห้งแรงน้อย แต่กลับมีพลังซ่อนอยู่มากจริงๆเลยนะ ยินดีด้วยครับคุณผู้ชาย เซตตุ๊กตาเป็นของคุณแล้วครับ คุณพ่อเก่งจังเลย คุณพ่อสุดยอดมากเลยค่ะ นวลนวล งั้นของรางวัลก็เป็นของลูกแล้ว รีบไปเอาสิจ๊ะ เอานี่จ้า ขอบคุณค่ะ โกรธ ว้าว เจ้าหญิงสโนไวท์สวยมากๆเลย ขอบคุณค่ะคุณพ่อ ชน อ้า ตุ๊กตานี่ของฉัน ไม่อนุญาตให้เธอแตะต้องนะ